สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ริต้าสตาร์คอนเน็กผู้เชี่ยวชาญศาสตร์อ่านดวงดาวร่วมสมัยและอาจารย์พิมพ์พรสวรรค์
ค่ะ
<laughs> เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะวันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศี
อือหือ พฤษภ
หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวเรามาดูว่าเดือนเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างค่ะ
อืม มาเลยค่ะ คุณพฤกษ์พิมพ์ไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลย
อืม
อืม เราจะบอกว่าคุณ
อ่ะถ้าไม่พูดงั้นร้องเพลงมา
อักนิดนึง <laughs> คือจะบอกว่าคุณพฤกษ์เนี่ยนะเขาจะเป็นลักษณะที่ว่าต้องบอกว่าเราจะไปแบบบอกให้เขาเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆนานาคุณพูดไม่ได้นะเขาดื้อมากเราบอกเลยเราจะไปแบบว่านำอะไรเขาไม่ได้เลยอ่า
<laughs> ค่ะ <laughs> อ่าต้องให้เขาได้เจอด้วยตัวเอง
นั่นนะสิเราจะบอกว่าคุณพฤกษ์เนี่ยสังเกตไหมว่าตัวเองเนี่ยในช่วงเวลาเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยฉันรู้แล้วชีวิตฉันดำเนินมาถึงวันนี้เนี่ยนะฉันต้องการอะไร
ค่ะ
อ่าฉันอยากทำอะไรฉันจะนู่นจะนี่จะนั่นเหมือนเรารู้ใจตัวเองมากขึ้น
อือฮึ
เหมือนแบบลักษณะที่ว่าวันนี้เรามีความเป็นตัวเองชัดเจนมากขึ้นอย่างก่อนหน้านี้เราอาจจะลวนเลนิดนึงลังเลหน่อยนึงหรืออะไรต่างๆนะแต่วันนี้เขารู้แล้วว่าจิตใจเขาต้องการอะไร
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะตอนนี้เรารู้แล้วว่าเราต้องการอะไรเราก็ไปตามหาในสิ่งที่เราต้องการเนาะแล้วเดือนนี้เนี่ยนะเป็นเดือนวินาศที่ไม่ได้มีความวินาศอะไรเยอะแยะแต่มันเป็นเดือนที่เหมือนเราต้องมีการตัดบางสิ่งจบบางอย่างแก้ไขเคลียร์คัดหรือลักษณะที่ว่าเราเองจะต้องมีการปรับอ่าไม่ใช่การเปลี่ยนเพราะเราเปลี่ยนมาแล้วแต่มีการปรับบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ทุกอย่างมันเดินเร็วขึ้น
อืม ค่ะ อ่า ให้นึกภาพง่ายๆเหมือนกับว่าเราเป็นตัวเอกในหนังเรื่องหนึ่ง
อ่า
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ปรับบทครั้งสุดท้ายอ่าว่าคุณจะเล่นเป็นตัวอะไรแล้วบทของคุณฉากนี้เป็นแบบนี้บทพูดคืออะไรอะไรยังไงมันจะเป็นแบบนั้น
ใช่ อืม อืม เพื่อให้ทุกอย่างมันลงตัวเนาะมาเริ่มกันเลยค่ะสองเมษาค่ะคุณ
ค่ะ
วันของคุณโดยเฉพาะเลยนะวันนี้สองเมษาเราจะบอกเลยว่าเป็นวันที่ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งดีตำแหน่งใหญ่ด้วย
ค่ะ
วันนี้คุณตั้งไว้เลยว่าเราจะทำอะไรเราจะนู่นจะนี่นั่นวันนี้เคล็ดลับเลยนะดาวศุกร์ได้ตำแหน่งแบบนี้แล้วเป็นดาวประจำตัวคุณด้วยเนี่ยห้ามโซแซดเด็ดขาดอ๋อถ้าใครแซดเราจะตีเลยข่าวนี้เลยนะมาเลยค่ะวันนี้นะคะดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะแน่แล้วที่สำคัญเขาได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยอ๋อตำแหน่งนี้เนี่ยนะเขาไม่ได้ซื้อมานะคุณเออเขาไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าจะต้องง่ายๆนะเรียกได้ว่านานๆทีเนี่ยเขาจะได้ตำแหน่งใหญ่สักทีนึงเนี่ยเขาจะต้องมีอะไรที่ดีแน่นอนเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยนะจังหวะวันที่สองเมษายนเนี่ยเขาเองอาจจะมีการทำอะไรเพื่อตัวเองมากขึ้น
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
หรือมีการเปิดอะไรใหม่เพื่อตัวเองหรือไปออกรถก็ได้หรือไปทำอะไรที่รู้สึกว่าตัวเองมีสถานะที่ดีขึ้นหรือบางคนใช้ฤกษ์ตรงนี้เลยนะทำอะไรที่เกี่ยวกับภายในบ้านจัดการหรือจัดแจง
สวยๆงามๆอะไรที่มันเป็นความสุขความสวยความงามความ
อืม ได้หมด
ความรื่นรมของคุณนั่นแหละค่ะ
อ่ะได้หมดทุกเรื่องหรือบางคนจะใส่จะเสยอะไรก็ได้หมดเลยนะสองเมษายนนะมาต่อกันเลยค่ะสิบสามเมษายนวันสงกรานต์ด้วยเนาะดาวอาทิตย์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแล้วอาทิตย์เนี่ยนะเขาเป็นดาวพันธุเข้าไปวินาศบางคนกลับบ้านอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
บางคนจัดการบ้านบางคนก็แอบนานๆทีได้หยุดอยู่บ้านยาวๆสักวันสองวันสามวัน
เคลียร์บ้าน
เออเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างพอเคลียร์ปุ๊บไปเจออะไรเก่าๆก็รู้สึกว่าอ่ะระลึกนิดนึงอ่ะแต่เราก็รู้สึกขำๆรู้สึกอันนู่นนี่นั่นก็จัดแจงจัดหาจัดการอะไรที่เกี่ยวกับภายในบ้านหรือบางคนก็
คือช่วงนี้เป็นแบบอะไรที่มันเป็นของเก่าๆที่เราแบบอยากโละ
อืม
อยากจัดการอยากเอาออกเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินก็ได้ขายก็ได้หรือทำอะไรก็ได้เป็น้ช่วงปรับปรุงบ้านเปลี่ยนแปลง
ได อื มหรือบางคนเนี่ยรื้อออกมาเสื้อผ้าเก่าอ่ะไม่ได้ใส่และนู่นนี่นั่นก็เคลียร์ให้เรียบร้อยเลยดีกว่าเพราะตอนนี้เป็นช่วงจังหวะที่เราต้องเคลียร์อยู่แล้วเนาะแล้วดาวอาทิตย์เนี่ยนะเขาเป็นเกี่ยวกับเรื่องพันธุผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยบางคนกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราก็ไปกราบเท้าหน่อยแหมโซซึ้งเลยคราวนี้ก็รู้สึกว่าไปอะไรจัดการที่รู้สึกว่าเออความที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันไปทำงานทางไกลหรืออะไรต่างๆก็รู้สึกว่า
ค่ะ อืม
happy นิดนึงในช่วงเวลานั้นใช่กลับมาจะได้มีสิ่งดีๆตามมาเนาะมาต่อกันเลยยี่สิบสองเมษายนคุณดาวเกตแหมเดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานพอไปหาพ่อหาแม่กลับมาเสร็จปุ๊บกลับมายี่สิบสองเมษายนงานยุ่งเลยคราวนี้งานเยอะเลยพอพ่อแม่ให้พรมาปุ๊บทำงานไม่หยุดเลยคราวนี้มีงานทำไม่ขาดสายเลยจังหวะนี้ก็ดาวเกตเนี่ยมาอยู่รวมกับดาวอะไรดาวเสาร์แล้วก็มาอยู่รวมกับดาวอังคารด้วยซึ่งต้องบอกเลยนะว่าบางคนเนี่ยมีในเรื่องที่เกี่ยวกับการตกลงเรื่องการงานอ๋อยี่สิบสองเมษายนบางคนไปสมัครงานไว้ฉันสมัครงานไว้ตั้งแต่มกราคมกุมภาแล้วยี่สิบสองเมษายนเป็นต้นไปมีการติดต่อเรื่องการงานมากขึ้นคึกคักมากขึ้น
ขอพร ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
คนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะตอนนี้หลังสงกรานต์ปุ๊บลูกค้าเรียกหาอ๋อจัดหาจัดแจงอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องธุรกิจของตัวเองเนี่ยตอนนี้เหมือนเรารู้สึกว่าจะยุ่งมากเป็นพิเศษเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณต้องตั้งสติให้ดีเลยอ๋อห้ามมีอะไรที่แบบมาทำให้คุณรู้สึกไขว้เขวเด็ดขาดตอนนี้เราต้องมุ่งไปกับเรื่องการงานอย่างเดียวก่อนเนาะมาต่อกันเลยค่ะยี่สิบสามเมษายนคุณแหมเรื่องนี้นะเป็นเรื่องที่ต้องขยายความมากยี่สิบสองเมษายนดาวอังคารคุณเดินก็มาอยู่ในเรือนลาภะอังคารนี้เขาเป็นดาวอะไรดาวปัตตนิคือดาวคู่มาเข้าลาภะตอนนี้คนโสดเนี่ยนะเราบอกเลยว่าอาจจะมีอะไรที่กุ๊กกิ๊กมุกมิกอะไรแบบเขาเรียกว่า
อา ค่ะ ค่ะ อะไรที่มันเงียบๆมันก็เริ่มแบบมีการเดินหน้า
อื ม นิดนึงอาจจะรู้สึกยี่สิบสามเมษายนคุณก็รู้สึกเลยว่าโอ้โหฉันอาจจะมีอะไรที่ถูกใจนิดนึงหรือเจอใครหรือมีคนที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้เออเขาทำตัวแบบโดนนะแบบอุ้ยได้ใจฉันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าคนโสดก็จะมีคะแนนเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษเลยช่วงนี้สำหรับคนมีคู่ก็รู้สึกหลังสงกรานต์มาแม้แฟนฉันทำตัวดีจังเลยเนาะอ่า
อา ค่ะ อา
หรือคุณกับคู่เนี่ยช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่าสามัคคี <laughs> ไม่ได้มีแบบปากเสียงหรืออะไรต่างๆนานาก็รู้สึกสมานฉันท์กันมากขึ้น
มีการเดินหน้าขึ้นแต่เป็นการเดินหน้าไปในทางที่ดี
อืมอารมณ์ประมาณนั้นเลยเนาะมาต่อกันเลยคุณยี่สิบเจ็ดเมษาค่ะคุณดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศดาวประจำตัวคุณเดินเข้ามาอยู่ในเรือนวินาศแต่ไม่ได้ทำความเสียหายเพียงแค่ช่วงเนี้ยยี่สิบเจ็ดเมษาคุณรู้สึกว่าเออเหมือนตัวฉันเองอ่ะจะต้องไปจัดการหรือจะต้องมีอะไรที่ต้องโยกย้ายเหมือนมันยุ่งมากขึ้นหรือมีการเดินทางไกลหรือมีการเดินทางเพื่อไปทำงานอ๋อหรือบางคนมีการเดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศมีการทำอะไรที่มันไกลออกไปเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือตัวคุณเองอาจจะต้องไปเคลียร์ใจกับใครอ่าหรือจะต้องไปคุย
ค่ะ ค่ะ อ่า หรือไม่ก็ไปกับใคร
อ๋อหรือจะต้องไปคุยไปอะไรจัดแจงต่างๆนานาคือมันมีความสัมพันธ์แบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนเลยว่าเออถ้าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ฉันรู้สึกว่าฉันต้องมีการคุยการเคลียร์การจบปัญหาหรืออะไรต่างๆนานาเราจะได้เตรียมเรื่องไว้ก่อนว่าเราจะไปในทิศทางไหนอืมจังหวะนี้เลยนะแล้วก็มาต่อเลยสามสิบเมษาคุณ
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีเดินเข้ามาทับตัวนี่เลยพฤหัสมาจอดในบ้านตัวเองเลยก็ทำให้ตัวคุณมีพรอันประเสริฐมากพฤหัสบดีเป็นในเรื่องที่เกี่ยวกับลาภะแล้วก็มรณะด้วยพอมาทับตัวคุณเนี่ยนะจังหวะนี้หนึ่งปีอยู่ไปยาวๆทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีในเรื่องที่เกี่ยวกับความโชคดีลาภะคือความโชคดีความสำเร็จที่ได้มาโดยง่าย
อ่า
มรณะก็คือบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเออมันเหนื่อยใจมันเหนื่อยเหลือเกินนู่นนี่นั่นอาจจะมาทับตัวคุณทำให้คุณรู้สึกว่าเราต้องมีความพยายามมากขึ้นที่จะต้องทำให้มันสำเร็จแต่พฤหัสเขามาอยู่ทับกับดาวมฤตยูทำให้ตัวคุณเองเนี่ยมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะฟุกๆเข้ามาอ่าถ้าคุณไปในเรื่องที่เกี่ยวกับความถูกต้องทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะได้ดีในหลายสิ่งหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นโดยง่ายมาก
อือฮึ ค่ะ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วย โดยที่เหมือนกับว่ากำลังจะล้มกำลังจะล้ม มีอะไรมารองรับ
เออเราจะบอกว่า
เบาะนุ่มๆมารองรับ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่เคล็ดลับดีมากหนึ่งปียาวๆนะพยายามนะคุณทำอะไรที่เกี่ยวกับในเรื่องของการทำบุญการทำทานการสวดมนต์หรือการตั้งสมาธิอะไรต่างๆนานาจะทำให้คุณน่ะได้รับสิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีมากเนาะ
อืม ค่ะ
มาถึงช่วงนี้เลยอ๋อช่วงลิต้า Exclusive อื
อ่า มีอะไรดีๆมาฝากกันอีกแล้ว
ม อ่ะดีจริงไหม
ดีแน่นอนค่ะคือณช่วงระยะเวลานี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงของดวงดาวหลายๆอย่าง
อ่า
ที่ริต้าเคยบอกไปว่าในชีวิตคนเราเนี่ยเวลาการเปลี่ยนแปลงมันจะมีดาวใหญ่ๆ
อ๋อ
ดาวเจ้าอิทธิพล
อ่า
บิ๊กโฟร์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มาเปลี่ยนแปลงทำให้ชีวิตเรามีการเปลี่ยนไป
อ่า
และเราไม่สามารถที่จะต้านทานได้ แต่ว่าสามารถไปด้วยกันได้
อืม เอออย่าไปต้านเขาเลยนะ
อาสามารถไปด้วยกันได้ แล้วก็รู้ว่าไปในทางไหนดีทางไหนหยุดก่อนอย่าเพิ่งไปยังไม่ต้องรีบไปยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม อ่ะ อืม
ที่แน่ๆเลยที่เราจะต้องรู้เลยมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงย้ายราศีแน่นอนเลยคือดาวพฤหัส
แน่นอนใหญ่มาก
เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องดาวพฤหัสโดยตรง
โอ้โหบิ๊กไฟ
อ่า
นี่
เดี๋ยวเราจะมาทำเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสโดยตรง
อืม
แต่วันนี้ริต้าจะมาแบ่งปันก่อน
อื
แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับ
ม
Solar Eclipse
อ่ะ
อ่า เรื่องของ Eclipse Eclipse คืออะไร
ค่ะ
Eclipse ก็คือว่ามันจะเป็นจุดคร่าหรือว่าเป็นจุดตัด ทำไมมันถึงมีผลกับชีวิตคนเรา เพราะว่ามันเป็นจุดตัดระหว่าง ดาวอาทิตย์กับดาวจันทร์ แล้วเวลามันมี
อืม
New Moon หรือว่า Full Moon อะไรก็ตามที่ไปอยู่ใกล้เคียงหรือว่าไปอยู่ในระยะองศาที่อยู่ใกล้กับจุดตัดอันนี้
อา
ก็เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า New Moon Solar Eclipse กับ Full Moon Lunar Eclipse แปลว่าอะไร
อืม
ฟังดูยากเหลือเกิน
อา
อ่า Full Moon ก็คือพระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละ
อาง่าย
อ่าพระจันทร์เต็มดวงนั่นแหละ
ๆอา
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็น Full Moon Lunar Eclipse แปลว่าพระจันทร์ที่มีการเต็มดวงเนี่ยมันจะมีผลกับเราเนี่ยค่อนข้างมาก
อา
ค่อนข้างเข้มข้น จะมีผลอย่างน้อยเนี่ยหกเดือนถึงหนึ่งปีแล้วแต่ใครจะได้รับอิทธิพลหรือว่าอยู่ในองศาที่ใกล้เคียงมากแค่ไหน แต่ถ้าเกิด
อืม
Solar Eclipse ก็คือแปลว่า New Moon แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่ในแบบ Solar Eclipse ก็คือเป็นการเริ่มต้นในเรื่องใดๆก็แล้วแต่มีผลหกเดือนถึงหนึ่งปีเหมือนกัน
อืม
New Moon คือการเริ่มต้น Full Moon คือการสิ้นสุดหรือว่าค้นพบทางออก ค้นพบทางแก้ไขปัญหา
อืม
ริต้าจะบอกแบบนี้ให้คุณลองนึกย้อนกลับไป
อา
สิบห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม หรือว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อืม
มันเป็นเรื่องอะไร อ่า
อืม
ของคุณก็คือมันจะอยู่ในระยะช่วงเวลาวันนั้นเลย หรือว่าบวกลบประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือ สามสี่ วันก่อนหน้าหรือหลังแล้วแต่
อืม
ในช่วงระยะเวลาประมาณกลางเดือนตุลาคม
อา
เรื่องไหนที่มันเกิดขึ้นกับคุณ
อืม
จะมีการสิ้นสุดค่ะ
อืม
จะมีการสิ้นสุดในวันที่ในช่วงระยะเวลาพีคเลยที่มันจะมีการสิ้นสุดคือวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้
อา
เราไม่ทราบว่าคลิปนี้คุณจะได้เห็นวันไหน
อืม
แต่ว่าวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมเขาเรียกว่าเป็น Full Moon Lunar Eclipse
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ หก เดือนที่แล้วจะมีการเดินหน้ามา มีการทำมา
อืม
มีการริเริ่ม มีการลงมือทำอะไรต่างๆ
อืม
นานา ไปจนถึงมาถึงจุดสิ้นสุด
อา
เหมือนถ้าเกิดว่าขึ้นศาล เอาอย่างนี้แล้วกัน
อา
ขึ้นศาลก็จะมีการสืบพยาน
อา
มีการทำโน่นทำนี่อะไรต่างๆ นานา สืบพยาน มีการเอ่อคนโน้นคนนี้ขึ้นไปฟังเรื่องโน่นนี่นั่น
อืม
แล้วก็จะมีการฟังคำพิพากษา
อา
อ่า ก็คือปีการจบเรื่องเรื่องนี้ณช่วงระยะเวลานี้
โอ้
แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่า อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวริต้าจะบอกนิดนึงก่อน Full Moon Lunar Eclipse ที่จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ จะเกิดขึ้นเวลาบ่ายสองสิบสามนาที
อื้อฮือ
ตอนบ่ายสอง สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยจะเป็นพระจันทร์เต็มดวงก่อน
อืม
แล้วพอบ่ายสองสิบสามนาที ณ เวลาประเทศไทย
อือฮึ
จะมี ถ้าเกิดในไทยเขาจะเรียกว่าจันทรุปราคา
ค่ะ
ในไทยอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลากลางวัน
อืม เราต้องลืมตา
เพราะว่าเป็นช่วงระยะเวลากลางวันแต่ณระยะเวลานั้นคือเป็นช่วงที่มีคำว่าจันทรุปราคาหรือว่า
<laughs> อา อืม
Lunar Eclipse นั่นเอง
อืม
แล้วที่สำคัญคือ Lunar Eclipse ครั้งนี้หรือว่า Full Moon ในการที่เสร็จสิ้นเรื่องราวต่างๆ ครั้งนี้เกิดขึ้นที่ราศีตุล
อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณเมื่อตอนเดือนตุลาคม
อืม
โดยเฉพาะสิ่งที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ
อืม
มันจะถึงเวลาสิ้นสุด
อ๋อ
สิ้นสุดเรื่องความสัมพันธ์บางคนมีการจบเรื่องความสัมพันธ์
อา
บางคนถ้ายังคบกันอยู่ก็อาจจะต้องเจรจาจะต้องคุยจะต้องคุยกันให้รู้เรื่อง
อา
ว่ามันเป็นแบบไหนหรือบางคนอาจจะจบความสัมพันธ์เลิกรากันไปเลยก็ได้
อา อืม
ณระยะเวลาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่ามันไม่ใช่ว่าเป็นตอนนี้แล้วจบตอนนี้คือมันเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องเก่าแล้วมันทบมันค้างคาแล้วมันหมักหมมกันมา
อา อา แผลเก่าว่างั้นเถอะอา
แผลเก่าไม่จบสักทีมาถึงจุดจบแล้วจุดจบนี้มันไม่ใช่จบวันนั้นเลยมันจะมีเวลาไปอีกช่วงหนึ่งอาริต้าบอกให้เลยก็ได้ในวันที่สิบเก้าเมษา
อืม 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 อืม
ค่อยๆตามไปช้าๆสิบเก้าเมษาจะมี New Moon Solar Eclipse
อือฮึ
New Moon Solar Eclipse แปลว่าการเริ่มต้นใหม่ที่ราศีเมษแปลว่าสิ่งที่มันจบในเดือนมีนาคมช่วงยี่สิบห้ามีนาคมมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์มันเป็นเรื่องบางคนจะความสัมพันธ์กับคู่บางคนจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับเงินทองเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่คุณให้ค่าแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องไม่คดีความก็เรื่องความสัมพันธ์หรือไม่ก็เป็นเรื่องหุ้นส่วน
ค่ะ อืม อืม
อะไรแบบนี้ประมาณนี้คนที่จะมีผลกับสิ่งเรื่องนี้เยอะๆคือคนที่จะเกิดในช่วงระยะเวลาประมาณกลางๆเดือน
อืม
อ่าริต้าตีให้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ของในแต่ละเดือน
อืม
โดยเดือนที่จะมีผลมากๆถ้าคนที่ไม่รู้ลัคนาไม่เป็นไรอ่ะเราดูวันเกิดก็ได้
อะ
คนที่เกิดเดือนมกราคมช่วงกลางๆเดือนนะคะ
อืม
เดือนมกราคมเดือนเมษายนเดือนตุลาคมแล้วก็เดือนกรกฎาคมคนที่มีลัคนาราศีเกี่ยวกับที่ริต้าพูดไปเหล่านี้จะเหมือนมีผลมากๆเพราะว่าองศาที่เกิดคือองศาที่ยี่สิบ
อืม อา
คนที่มีองศาประมาณบวกลบ สองถึงสาม องศาจากยี่สิบอาจจะสิบแปดขึ้นไป
อืม
ยี่สิบสอง
อา
ก็จะมีผลมากขึ้น
อืม
แล้วเมื่อกี้ที่บอกว่าสิบเก้าเมษาจะเกิดอะไรขึ้นคนเหล่านั้นเรื่องเหล่านั้นเรื่องความสัมพันธ์เหล่านั้นคุณจะจัดการได้
อืม
แล้วคุณจะมีการเริ่มต้นใหม่ในเดือนเมษายนประมาณวันที่สิบเก้าบวกลบไม่เกิน สองสาม วันแค่นั้นจะมีการเริ่มต้นใหม่แล้วเป็นการเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้ในเรือนราศีเมษราศีเมษแปลว่าอะไรราศีเมษแปลว่าตัวเรา ราศีเมษแปลว่าตัวเราจะเป็นคนเริ่มต้น ตัวเราจะเป็นคนต่อสู้ ตัวเราจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นคนสร้างโอกาสให้ตัวเอง
อา
ในแต่ละคนในแต่ละเรือนจะเป็นเรื่องไหนก็คือแล้วแต่
อืม
แล้วแต่ว่าของใครเป็นเรื่องไหน แต่ว่าจุดโฟกัสเลยก็คือตัวคุณจะเป็นคนตัดสินใจในเรื่องเรื่องนั้น
อืม
แล้วเรื่องเรื่องนั้นมันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ อยากรู้เลยไหมคะ
อืม
เห็นผลลัพธ์เมื่อไหร่ เดือนตุลาคมของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พูดง่ายๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนเมษายน ประมาณวันที่ สิบเก้า เมษายน จะเห็นผลลัพธ์เดือนตุลาคม
อืม
ภายใน หก เดือน เพราะอันนี้มันเป็น Solar Eclipse ค่ะ
อืม
Solar Eclipse คือมันจะมีผลกับเรา แล้วทำไมมันถึงมีผลกับเรา มันแบบค่อนข้างจะมาก เพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่คุณก็น่าจะทราบว่าในแต่ละคนเนี่ย ดาวจันทร์ก็คือความรู้สึกนึกคิดจิตใต้สำนึก
อืม อา
ดาวอาทิตย์
อืม
ก็คือตัวเราร่างกายเรา
อืม อืม
แล้วจุดที่ดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์มาทำมุมด้วยกันมาตัดกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นจุด mid point เป็นจุดที่สำคัญมาก มันจะมีผลกับคนในแต่ละราศีแตกต่างกันไป
อา อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลิต้าแนะนำให้ทำอะไร เวลาที่มี New Moon หรือ Full Moon ช่วงนี้ให้คุณอธิษฐานเลยค่ะ สิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งที่คุณอยากได้จะเป็นจริง โดยอธิษฐานเรื่องอะไร ย้อนกลับไปดูตอนเดือนตุลาคมปีที่แล้วมันเรื่องอะไร
อา เนาะ
มันเรื่องอะไรไปดูใน Facebook คุณก็ได้
อืม
ไปดูใน
ไม่ได้โพสต์ค่ะ
ถ้าคุณจำได้ดูในไทม์ไลน์ของคุณดูว่าของคุณนั้นเป็นเรื่องอะไร
เอออืม อืม อืม
เรื่องนั้นจะสำเร็จและให้คุณอธิษฐานหรือว่าต่อยอดไปในเรื่องที่ตรงข้ามกับเรื่องนั้นอ่ะสมมติอ่ะยกตัวอย่าง
อืม
ช่วงเดือนตุลาคมตอนนั้นคือเรื่องคู่
อืม
เรื่องแฟนเก่า
อา
มันก็จะมีการจบลงและอธิษฐานเรื่องไหนก็คือเตรียมตัวที่จะเจอกับเรื่องอะไร
อืม
เจอเกี่ยวกับคู่คนใหม่ที่จะมาที่จะเป็นคนดีที่จะเข้ามาในชีวิต
อ้อ ขอให้ได้เจอคนดี ๆ อืม
อะไรประมาณนั้นบางคนเรื่องเงิน บางคนเรื่องคดีความ
อืม
บางคนเรื่องครอบครัว ก็จะเป็นเรื่องเรื่องนั้น
อา
คุณจะรู้เองคุณดูดวงตัวเองได้เลย คุณย้อนกลับไปดูเลยว่า
อืม
เดือนตุลาคมประมาณกลางเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นเรื่องอะไร แล้วเรื่องเรื่องนั้นแหละ จะมีการเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามแปลว่าดีขึ้น
ค่ะ
อ่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าลิต้ามาแชร์ในเรื่องที่เกี่ยวกับวันเวลาไทม์ไลน์
อืม
ที่จริงๆมันอยู่ในศาสตร์ในเรื่องมูด้วยของลิต้าด้วยเรื่องมูด้วยเราเวลาเรามูหรือว่าเวลาเราจะขอพรหรือว่าเวลาเราจะทำอะไรในชีวิตเราก็แล้วแต่เราจะต้องดูไทม์ไลน์
อ้อ อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีเรื่องดาวพฤหัสที่เราก็จะมาบอกคุณด้วยอ่าค่อยๆบอกกันไปค่อยๆเรียนรู้กันไปคุณมาเจอเราคุณโชคดีมากแล้วค่ะ
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดกระดิ่งก็กดเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ